ยังไงเนี่ยงงมากเลยต้องแกะยังไงเอ่ยจะแกะยังไงเปิดยังไงงงเลยค่ะ นี่อับอายขายขี้หน้ามากเลยเนี่ย <laughs> อายอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะแอมจะมาทำคลิปวิดีโอเปิดถุงเห่อนั่นเองนะคะซึ่งแอมไม่ได้ทำนานมากๆแล้วนะแล้วก็วันนี้นะคะแอมได้รับพัสดุนะคะจากเว็บ SEPHORA นั่นเอง .co.th นะคะซึ่งเขาเนี่ยส่งพัสดุถุงใหญ่มาให้แอมมากๆนะแล้วแอมนะคะยังไม่ได้แกะข้างในเลยนะเพราะว่าแอมกะว่าจะมาเห่อพร้อมๆเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนทราบกันดีเนี่ย SEPHORA นะคะเขาเพิ่งมาเปิดในไทยได้ไม่นานนะแต่ว่าตอนนี้นะคะเขามีออนไลน์แล้วซึ่งสะดวกมากๆเลยเราไม่ต้องเสียค่ารถเราไม่ต้องเสียเวลาเลยนะคะก็ออนไลน์ได้ที่บ้านใน 24 ชั่วโมงเลยเนาะอ่ะแอมจะมาเปิดถุงเลยดีกว่านะคะซึ่งด้านหน้านะคะเขาจะมีแบบเป็น tag นะว่าเขาอะส่งอะไรมาให้บ้างนะคะแต่ว่าแอมยังไม่ได้เปิดดูนะคะเพราะว่าจะมาเปิดดูกับเพื่อนๆไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะอ่ะจะมาขอเปิดนะคะที่ชิ้นแรกนะนี่เลย แต่ยังไม่ได้แกะข้างในเลยนะคะเป็นแปรงของโซอีวานั่นเองนะคะซึ่งเขาส่งเป็นเซตที่แบบมันจะเป็นสีชมพูแบบนี้มาให้นะคะแอมเห็นกูรูต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาแบบชอบแล้วก็พูดถึงโซอีวากันเยอะมากเลยนะและนี้เป็นอันแรกนะคะที่แอมมีนะซึ่งแปรงนะคะจะมีมาให้ทั้งหมดนะคะ12 ชิ้นด้วยกันนะคะก็จะเป็นเซตเฉพาะแต่งตานะขอแกะนิดนึงนะ ไม่เคยมีแปรงของโซอีวาเลยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นเซตแรกนะแน่นเลยนะแล้วก็เนื้อแปรงนะคะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ในร้านของ SEPHORA เนี่ยจะไม่มีแปรงโซอีวาขายนะคะจะมีเฉพาะในออนไลน์เท่านั้นนะเพื่อนๆอยากแบบดูพวกแปรงแต่งหน้าหรืออะไรอย่างนี้นะคะแบรนด์โซอีวาเป็นแบรนด์ที่คนกูรูต่างๆเนี่ยพูดถึงเยอะมากๆนะและอันนี้เป็นอันแรกแอมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นนี่เลย ของ Burberry เขาส่ง Burberry มาให้ค่ะเป็นลายพรางทหารซึ่งตัวแอมอ่ะเคยใช้ foundation ของ Burberry นะดีมากนะคะตัวนี้เป็น palette นะ Runway palette นะคะเป็น Winter นะคะ and Autumn นะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นถุงแบบกำมะหยี่นะคะในถุงเนี่ยเขาจะมีแปรงแบบเป็นเซตเล็กๆมาให้นะคะสำหรับพกพานะเฮ้ย ต้องระวังมากเลยเพราะว่าแอมกลัวว่าแอมจะทำหล่นนะเป็นตลับแบบเนี้ย แล้วก็ด้านในนะ สวยมาก เป็นแบบลายพรางทหารนะแล้วก็เขาจะมีกระจกมาให้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะซึ่งสีสวยมากๆเลยนะคะแอมขอสวอตให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะ โห สีชัดเจนมากแล้วก็ pigment เขาแบบแน่นมากนะคะนี่เลยแบบโอ๊ยเขาทำมาสวยมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็ชิ้นต่อมานะคะที่แอมจะนำมาแกะนะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ Becca นะซึ่งถ้าเพื่อนๆทราบกันดีนะคะแบรนด์ Becca เนี่ยเขาจะดังมากนะเรื่องแบบไฮไลท์หรือพวก shimmer อะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าเขาจะทำมาได้สวยมากๆนะแล้วก็แบบคือหน้าแบบดูมีมิติอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ย SEPHORA เขาได้นำเข้ามาแล้วนะสีที่แอมได้มานะคะเป็นสี โอปอนะ เป็นแบบนี้นะคะ แอมยังไม่เคยลองของ Becca เลยนะ ใน Sephora ออนไลน์เขามีแล้วนะ swatch ให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ ก็คือสีจะเป็นลักษณะแบบนี้คือสะท้อนเล่นแสงได้สวยมากๆนะคะ ก็ตัว shimmer ของเขาละเอียดมากๆนะคะอ่ะก็เป็นลักษณะแบบนี้นะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแท่งเล็กนะ น่าจะเป็นลิปสติกนะคะ แอบตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์อะแอมยังไม่เคยเห็นเข้ามาในขายในเคาน์เตอร์ไทยเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะที่เขานำเข้ามานะคะ จะได้ซื้อหากันง่าย ๆนะคะ เข้าเว็บแล้วก็ซื้อได้เลยเนาะไม่ต้องเสียเวลาไปแบบไกลๆด้วยนะ อันนี้เป็นของ Marc Jacobs ค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยลองเหมือนกันนะคะของ Marc Jacobs ตัวนี้จะเป็นลิปสติกนะคะ แอมขออนุญาตแกะนิดนึงนะ ลักษณะตัวลิปนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้เขาทำลิปมาแบบคล้ายๆรูปดินสอนะคะ สีนะคะเป็นแบบสีออกชมพู ซึ่งสามารถทาเป็น everyday look ได้นะแล้วน่ารักอะชมพูพีชๆนิดๆนะคะ ตัวต่อมานะคะที่แอมจะมาขอแกะนะโหอยากแกะแบบ ให้หมดทีเดียวเลยนะคะอ่ะตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นของ Marc Jacobs เช่นกันนะคะ มีพี่สาลี่นะคะเขาเคยรีวิวนะว่า Marc Jacobs รองพื้นน่ะดีมากนะ เพราะตอนนั้นเนี่ยยังไม่เข้าไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเข้ามาในไทยแล้วเนาะใน Sephora นะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นปากกาแบบนี้เลยนะเขาทำแบบ packaging มาได้สวยนะ หัวค่อนข้างคมนะคะ ขออนุญาต สีดำสนิทดีนะคะ แล้วก็สามารถกรีดเป็นเส้นเล็กได้นะทำ packaging มาได้สวยมากนะแบรนด์ Marc Jacobs เขาแบบลงรายละเอียดได้ดีมากนะอ่ะตัวต่อมาที่จะแกะนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอะไรเอ่ยอ่ะเป็นลิปนะของ Sephora นั่นเองนะคะแอมจะบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแอมเคยลองลิปสติกแล้วนะของ Sephora นะจะมีสีหนึ่งเป็นสีแดงแดงแบบแดงสุดๆ แดงที่ดังใน Sephora ตัวนั้นอะติดทนนานมากแล้วก็สีสวยมากๆนะคะแต่ว่าสีนี้เนี่ยที่แอมได้มานะคะจะเป็นเบอร์ 05 นะคะ ก็สีก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูเป็นลิปครีม stain นะคะ ซึ่งจะติดทนนานนะแล้วก็เขาจะมีกลิ่นหอมอ่ะสุดท้ายนะคะที่แอมจะมาแกะนะคะในถุงนะก็ไม่มีแล้วนะคะอ่ะอันนี้นะคะจะมาแกะไปพร้อมๆกันน่าจะเป็น palette อะไรสักอย่างนะคะ แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าของแบรนด์อะไรนะ อันนี้นะคะเป็น palette นะ มี 2 อันด้วยกันนะคะ แอมจะขอแกะเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น palette ของโซอีวานะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะแกะออกมานะเขาทำสีมาสวยนะ เป็นสีแบบ colorful อ่ะ เดี๋ยวแอมจะขออนุญาต swatch ให้ดูนะคะ ไปพร้อมๆกันเนาะ โอ้โห <laughs> สีชัดมาก อันนี้คือแบบ แล้วก็ขอ swatch สีแล้วกันนะคะ โอ้สีชัดเจนมากค่ะ เขาทำมาได้ครบนะ มีถึง 10 สีด้วยกันนะคะ มีทั้ง matte แล้วก็ shimmer ในแบบ palette เดียวนะ ก็ถือว่าดีงามนะ แกะนะคะ เป็นตัวสุดท้ายนะ ตัวนี้นะคะจะเป็น palette นะคะของ Sephora นะ ตัวแอมเองยังไม่เคยลองนะอายแชโดว์ของ Sephora เลยนะคะ เคยลองแต่ลิปสติกเขานะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะไงเนี่ยงงมากเลยต้องแกะยังไงเอ่ยจะแกะยังไง เปิดยังไง งงเลยค่ะ แกะไม่เสร็จสักทีนะคะจนรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เลื่อนออกมาสรุปมันแกะแบบนี้และดิฉันแกะจนมันเปิดหมดแล้วนะคะ อับอายขายขี้หน้ามากเลยเนี่ย มันแกะแบบนี้คุณ <laughs> อายอ่ะไม่รู้จะอายยังไงไม่รู้จะพูดอะไรดีนะคะอ่ะมาขอสวอตให้ดูนิดนึงนะว่าสีเป็นยังไงนะลักษณะตัวแพคเกจจิ้งนะเป็นอย่างนี้สีนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบสีเขาค่อนข้างชัดนะโอ๊ยหาตัวเองจะมีทั้งสี matte นะคะแล้วก็สี shimmer นะคะ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะอายอ่ะแกะซะเยินหมดเลยอ่ะเสียดายอ่ะเขาทำ packaging มาน่ารักเนาะแต่โง่ไงไม่รู้ว่าแกะยังไงไงก็เอ๊ะทำไมมันเปิดหงายก็เปิดไม่ได้เปิดยังไงเปิดยังไงหรือจะหักหรือยังไงงงตัวเองนะสรุปเขาเปิดแบบนี้ค่ะโอ้โห โง่ไปเลยค่ะทีนี้ <laughs> ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะขออภัยด้วยจริงๆนะอ่ะสำหรับถุงนะคะของ Sephora นะคะก็หมดเกลี้ยงแล้วนะแอมก็เปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ยอาจจะเคยไปเดินเล่นแล้วนะคะในร้าน Sephora นะเพราะว่าร้านเขาใหญ่มากๆแล้วก็มีของให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็บางแบรนด์เนี่ยไม่มีขายในเคาน์เตอร์นะแต่ว่ามีในร้าน Sephora นั่นเองนะคะเพื่อนๆก็ลองดูนะแต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกในการเดินทางนะคะเราก็สามารถสั่งออนไลน์ได้เนาะซึ่งถือว่าแบบเป็นอะไรที่ง่ายมากนะคะสามารถสั่งได้24 ชั่วโมงนะคะก็ในเว็บ sephora.co.th นั่นเองนะคะแล้วก็ถ้าเราเนี่ยสั่ง 699 บาทขึ้นไปนะคะเขาจะจัดส่งฟรีนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะคือเขาแบบแพ็คมาดีมากๆนะคะเราไม่ต้องกลัวเลยนะว่าแบบเครื่องสำอางเราจะแบบชำรุดหรืออะไรนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะทาง Sephora เนี่ยเขาน่ารักมากๆนะคะเขาได้มีโค้ดสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวแอมจะใส่โค้ดไว้ให้ตรงนี้นะคะก็โค้ดนี้นะคะถ้าเพื่อนๆสั่ง 699 บาทขึ้นไปนะคะเขาจะมี gift set จาก Sephora ให้ฟรีๆเลยนะคะซึ่งใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 27 มีนานะคะถึง 11 เมษายนนะคะเดี๋ยวแอมจะใส่ทุกๆอย่างค่ะไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูกันนะแล้วก็อย่างที่แอมพูดไปนะคะคือเขาเนี่ยนำเข้ามาหลายๆแบรนด์มากนะคะไม่ว่าจะเป็นของ Tarte นะคะ Becca นะ Urban Decay นะคะ Marc Jacobs นะแล้วก็มี Zoeva นะคะซึ่ง Zoeva เนี่ยเขาจะมีเฉพาะในออนไลน์เท่านั้นนะคะซึ่งถือว่าเป็น Exclusive มากๆนะคะตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้า แล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอไปเห่อเครื่องสำอางที่ได้ก่อนนะอ่ะและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย